เอง
ยิ้มหน่อยครับ อีฟันอย่างเหลือง
อ๋อ ครับ
พี่ดิวครับผมเอาดอกไม้ไปให้สาวแต่สาวไม่เอาพี่ดิวรับไปเท่นได้ไหมครับ
ครับ ทำไมอ่ะ ได้ครับ
ดอกไม้จันทร์
ดอกไม้จันทร์พ่อ
พี่ดิวครับพี่เชื่อไหมว่า
ครับ เชื่อครับไม่เชื่อ
คนที่ตอบว่าไม่เชื่อมักปัญญาอ่อน
พ่อ มึงอ่ะเฮ้ยเฮ้ยเอาไอ้เหี้ยตอนแรกกูตอบว่าเชื่อแล้ว ไอ้เหี้ยกูโดนเลย
พี่ดิวคิดว่าตัวเองหน้าตาดีไหมครับ
ดีครับ
ทำไมไม่เบ่งไปให้นิสัยบ้างครับ
เอาเอา พ่อ
พี่ดิวครับสาระครับอยากบอกคนที่สูบบุหรี่ไม่ดีนะครับพ่อผมเสียแล้ว
ครับ ครับ หุย
ไปสูบในกรงเสือ
โกงเสือพ่อมึงไงไอ้เหี้ย
มองซ้ายกวงยูมองขวาซูจินวูมองตรงนึกว่าณเดชน์แต่ที่ไหนได้เศษมะม่วงหมาเท
เฮ้ย เฮ้ย เศษมะม่วงมาแท้พ่อขออนุญาตเอาเพชร
เต่าอะไรว่ายน้ำจากขั้วโลกเหนือไปขั้วโลกใต้ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกสัตว์ทนบ้านพ่อสิ
เต่าอดทน เต่าอดทน เอา เอาถอยมาก่อนถอยถอยมาก่อนถอยมาก่อน
พี่ดิวครับแม่ผมไปโรงพยาบาลตอนนี้ยังไม่กลับเลยครับ
ครับ เฮ้ยเป็นอะไรอ่ะ
แม่กูไม่ได้เป็นพยาบาลไอคูวอ
อ้าว อะไรอะไรครับกูยังไม่ได้ถามเลยเมื่ออะไรครับ
ผมขอของซานต้าว่าขอ จี ที อาร์ หนึ่งคันซานต้าบอกยากไปผมเลยขอให้แมนยูจบที่หนึ่งซานต้าตอบว่าเอา
เฮ้ย
จี ที อาร์ กี่คัน
บอมึงอ่ะอุ้ย แล้วถ้าทีมพี่มันจบอันดับหนึ่งได้ละครับน้องมึงทำมามาพูดอย่างนี้